สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง VASTODE นะฮะ ยินดีต้อนรับสู่ Ultraman Fighting Evolution Rebirth
やはり まだ一安心とはいかないようだな。
พาร์ทที่ สิบเอ็ด แล้วนะครับ
そいつは両手から光弾を発射する。
อันนี้ก็น่าจะชื่อวาโลก้าป่ะ
油断するなよ。
เป็นสัตว์ประหลาดที่อยู่ในซีรีส์อุลตร้าแมนคอสมอสนะฮะนี่พูดถึงก็มาเลยนะครับ พ่อพระแห่งความเมตตา อุลตร้าแมนที่ได้ชื่อว่าเป็น มีความเป็นเมตตาที่สุด ขอเปลี่ยนร่างก่อน มา อะไร อะไร แต่ว่าร่างนี้ไม่เมตตานะเว้ย ไม่เมตตาแล้วร่างเนี้ย เออ ถ้าใช้ร่างเมตตาน่าจะสู้ไม่ได้เนี่ย มา สวย ตบ ตบ อืม ใจเย็น ใจเย็น หืม ใจเย็น อุ้ย พลังมันก็ไม่ธรรมดานะเนี่ย กระบวนท่ามันก็ใช้ได้นะครับ สวย นั่นแหละ โดนไปดิ เออ แล้วทำไมมันไม่ล้มสักทีวะ บอกเลยว่าร่างนี้แม่งต่อยโคตรแรงอะ่ะ ชอบร่างนี้มากฮะ เออ ต่อยแรงมาก ชาร์จดีจังหวะนี้ เอาท่านี้ไปกินก่อนเลยแล้วกัน เออ ไปดิ สวย ตายปะเลือดมันน่าจะ ถ้าไม่ตายก็สาหัสอ่ะ อืม อาจจะตายหรือเปล่า เอาไปกิน นั่นแหละ เออ โดนนี่ครับ อือหือ ตายเนาะ โอเค ตายนะฮะ อ้าว ยังไม่ตายฮะ ฟื้นมาอีก
これは
ฟื้นซะงั้น แล้วเหมือนอะไรเนี่ยจะแปลงร่างเหรอ
間違いない。カオスヘッダーだ。
เหมือนกับว่ามีพลังงานบางอย่างนะครับทำให้เจ้าวาโลก้า
生物や物質に憑依してカオス化させるウイルスだよ。しかしカオスヘッダーはコスモスの力で全て浄化されたはずだ。
พัฒนาร่าง โอ้โห โอ้โห แล้วดูอาวุธ แหลมกว่าเดิม อืม วาโลก้า วาโลก้าร่างอัปเกรดนี่มัน Chaos วาโลก้า นี่ต้องเจอหน่อยแล้วครับ บอกเลยว่าจะเป็นวาโลก้าไหนก็คอสมอสเราก็ไม่มีปัญหาหรอก มา Chaos วาโลก้า เอ้าแล้วทำไมเรากลับมาเป็นร่างนี้วะเนี่ย เออ ขอเป็นร่างก่อน อืมโดน อืม อืมร่าง ร่างเมตตาจะไปสู้อะไรได้ล่ะ มันก็ต้องร่างนี้แหละ โอ้ย มานี่ อืมร่างเมตตาไม่ใช้หรอกใช้ร่างนี้แหละ สวย แล้วไงวะร่างนี้แล้วไง อัปเกรดมาแล้วยังไง อืมอัปเกรดมาแล้วยังไง นี่เราเล่นแบบยากสุดแบบเนี้ย แต่มันคงยากได้แค่นี้แหละเนาะ เกม เพย์ ทู น่ะ อืม เออ เออ โอ้ยโดน อย่างนี้ต้องใช้ให้มันกลับกลายเป็นคนดีฮะ ต้องใช้ร่างโคโรนาโหมด เออ โอเค ไม่รู้ว่าเป็นมนุษย์ต่างดาวจะใช้ได้ผลหรือเปล่านะ แต่ที่ผ่านมาก็ใช้กับสัตว์ประหลาดมาทั้งนั้นเลย เอาไปกินครับผม ลำแสง ลูลูน่าใช่ไหมลูน่าโหมด เอ๊ะ สรุปมันชื่อร่างอะไรกันนะอันนี้น่าจะ โอ้ย ผมจำชื่อร่างไม่ได้นะฮะ แต่ว่าลำแสงลูน่าโหมด น่าจะอันนี้น่าจะเรียกว่าลูน่าโหมด อืม สวย โอเค กลับกลายเป็นคนดีไหม ซึ้งในพระธรรมหรือยัง อ้าว ไม่กลับกลายเป็นร่างเดิมว่ะ ยังเป็นร่างนี้อยู่นะฮะ เอ้า เกิดอะไรขึ้น
すぐにそこから離れろ。
อ้าว เกิดอะไรขึ้นครับเนี่ย คอสมอสโดนดูด โดนดูดซะงั้น เอื้อ คอสมอสโดนดูด ปรากฏว่ามาอยู่ในต่างมิติ เอานี่มันเมฟิลัสนี่หว่า เมฟิลัสนะฮะ อืม อารมณ์แบบว่า นี่ไง เสก อี เอ็กซ์ Thailand มา ดูซิว่านักรบอย่างความเมตตาเราจะจัดการยังไง โอ้โห สู้กับ อี เอ็กซ์ Thailand จะบ้าไปแล้ว จะสู้ได้ไหมครับเนี่ย ต้องมารอดูนะฮะ มา เราขอเปลี่ยนร่างก่อนได้ไหม อี เอ็กซ์ Thailand อืม ไม่ให้เราเปลี่ยนร่างด้วย สวย มา อืม เข้าไม่ถึงตัวเลย อืม เข้าไม่ถึงตัวเลย โอ้ย โดนจนได้ แม่งเข้าไม่ถึงตัวเลยฮะ มานี่ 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 อืม ไม่โดนอีก โดนเข้าไป โดนเข้าไป พลังใกล้หมดแล้วครับ เออ ชาร์จดิ รออะไร ออกไปกินก่อนครับผมท่าแรก โอ้ย พลังงานใกล้หมดแล้ว ถ้าเราโดนท่ามาสักท่าหนึ่งนี่อาจจะตายเลยก็ได้นะครับ แล้วพลังเราก็มีแค่นี้ เนี่ยเนาะ เล่นโหมดยากก็ต้องเจอแบบนี้แหละ เออ โดนไปดิ อือหือ ได้อยู่ ใช้ได้อยู่ ไอ้ไม่ยอม ไม่ยอม เออ ในที่สุดเราเราก็ชนะได้ฮะ เออ คราวนี้จะกลับกลายเป็นไทแลนด์ปกติไหม โอ้โห นี่สู้กับสามตัวนะฮะ วาโลก้าร่างแรก Chaos Waroga แล้วก็มา อี เอ็กซ์ Thailand บอกเลยว่าถึงจะเป็นคอสมอสแต่ก็ร่างกายสาหัส อืม ไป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  นั่นแหละ ดูซิว่ามันจะกลับกลายเป็นร่างปกติไหม ยังไง กลับกลายเป็นร่างปกติไหม ปรากฏว่า อ้าว หายไปซะงั้น รู้สึกอาจจะไม่ใช่ อี เอ็กซ์ Thailand ตัวจริงนะ เพราะว่า อี เอ็กซ์ Thailand ตัวจริงน่าจะโดนทาโร่จัดการไปแล้ว อันนี้น่าจะเป็นเหมือนอารมณ์แบบวิญญาณร่างเสมือนจริงที่ไอ้เจ้าเมฟิลัสมันเรียกมาป่ะ เออ ถ้าใครรู้บอกผมด้วยนะฮะ งงกันเลยเดียว อืม อ้าว คอสมอสก็บินกลับแล้ว โอเค <laughs> กลับแบบงงๆนะฮะ ไทยแลนด์หายไปไหนก็ไม่รู้ ไว้เจอกัน part หน้าสำหรับ part นี้ สวัสดีครับ